สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายนะคะ วันนี้วันที่ 4 มีนาคม 2564 ประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการประกาศรับสมัครสอบ JLPT รอบที่ 1 ประจำปี 2021 แล้วนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังจะสอบเป็นครั้งแรก แล้วก็กำลังงงๆอยู่ว่า JLPT คืออะไร สมัครสอบยังไง ไปสอบที่ไหน และค่าสอบเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียด พี่กระต่ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กระต่ายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ JLPT คืออะไร JLPT ย่อมาจาก Japanese Language Proficiency Test มันเป็นการสอบวัดระดับความสามารถทางภาษาญี่ปุ่น ของผู้ที่เรียนภาษาญี่ปุ่นที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาค่ะ ก็คือคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาที่ 2 เป็นภาษาที่ 3 นะคะ ต้องการจะสอบวัดระดับเพื่อทดสอบความสามารถของตัวเอง การสอบเนี่ยจะมีอยู่ 5 ระดับ คือระดับ N5 ไล่ไป N4 N3 N2 และ N1 สำหรับระดับ N5 เนี่ยจะเป็นระดับพื้นฐานที่สุด และระดับที่ยากที่สุดนะคะก็คือระดับ N1 แล้วก็มีน้องๆหลายคนถามพี่กระต่ายว่าจำเป็นจะต้องเริ่มสอบที่ระดับ N5 หรือเปล่าคำตอบคือไม่จำเป็นนะคะ ถ้าเรามั่นใจระดับ N4 เราเริ่มสอบที่ระดับ N4 ได้เลย ถ้าเรามั่นใจระดับ N3 เราเริ่มสอบที่ระดับ N3 ได้เลยนะคะ ถัดมาเป็นรายละเอียดการรับสมัครสอบ JLPT ของประเทศไทยนะคะ การสอบจะแบ่งเป็น 2 รอบต่อ 1 ปี รอบแรกจะสอบวันอาทิตย์แรกของเดือนกรกฎาคม รับสมัครสอบประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงประมาณเดือนเมษายน ส่วนรอบที่ 2 จะสอบวันอาทิตย์แรกของเดือนธันวาคม รับสมัครสอบประมาณเดือนสิงหาคมถึงประมาณเดือนตุลาคมค่ะ วิธีการสมัครสอบตามปกติแล้วเนี่ยจะมี 3 วิธี ก็คือ 1. สมัครสอบด้วยตนเองที่โรงเรียนสอนภาษา สมาคมนักเรียนเก่าญี่ปุ่นในพระบรมราชูปถัมภ์ที่สาขาพหลโยธิน แล้วก็ที่สาขาจามจุรีสแควร์ วิธีที่ 2 คือ สมัครสอบทางไปรษณีย์และวิธีที่ 3 คือการสมัครสอบทางออนไลน์ค่ะ แต่ว่ารอบ 1 ของปี 2021 เนี่ยค่ะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ย เขาก็เลยรับสมัครสอบแค่ 2 ช่องทาง ก็คือสมัครสอบทางไปรษณีย์และสมัครสอบทางออนไลน์เท่านั้น ส่วนการสมัครสอบด้วยตนเองเนี่ยไม่มีนะคะสำหรับรอบ 1/2021 นะ ค่าสอบค่ะสำหรับระดับ N1 N2 และ N3 ระดับละ 800 บาท ระดับ N4 และระดับ N5 ระดับละ 600 บาทค่ะ สนามสอบของประเทศไทยนะคะ ตามปกติเนี่ยจะมี 4 สนามสอบก็คือกรุงเทพ เชียงใหม่ ขอนแก่น และสงขลา แต่การสอบรอบแรกของปี 2021 ค่ะ ประเทศไทยเปิดสอบแค่ 2 สนามสอบก็คือกรุงเทพที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ และที่เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ รอบ 1 ของปี 2021 ไม่เปิดสอบนะคะสำหรับรายละเอียดการรับสมัครสอบและข้อปฏิบัติในการเข้าสอบสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสมัครสอบกันบ้าง พี่กระต่ายขออธิบายเฉพาะการสมัครสอบทางออนไลน์นะคะ เพราะว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกที่สุด ให้เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะ www.jlptonlinethailand.com/2018/ ถ้าสมัครสอบเป็นครั้งแรกจะต้องลงทะเบียนก่อนค่ะ ลงทะเบียนยังไงและสมัครสอบยังไง เข้าไปที่เว็บไซต์ด้านบนเลยค่ะ แล้วก็คลิกปุ่มสีเขียวๆปุ่มนี้ เดี๋ยวพี่คลิกให้ดูนะคะ เว็บไซต์สมัครสอบออนไลน์ของประเทศไทยจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เราเลื่อนลงมาตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนและวิธีสมัครสอบ คลิกที่ปุ่ม View เขาจะบอกวิธีลงทะเบียนอย่างละเอียดเลย พอเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมี Account เป็นของตัวเอง เราก็นำ Account นั่นนะคะมาล็อกอินเข้าระบบเพื่อสมัครสอบ ถ้างงว่าต้องกรอกรายละเอียดยังไง กรอกข้อมูลยังไง ดูตามเอกสารนี้ได้เลยค่ะ เขาจะบอกทีละขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายของการสมัครสอบเลยนะคะ และสิ่งที่จะต้องเตรียมเมื่อสมัครสอบทางออนไลน์มี 2 อย่างค่ะ ก็คือรูปถ่ายของตนเอง ประมาณ 1 นิ้วครึ่งถึง 2 นิ้วนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ เตรียมเป็นไฟล์สแกนที่มีขนาดไม่เกิน 300 กิโลไบต์นะคะ หลังจากที่ชำระค่าสอบเสร็จแล้ว ประมาณ 1-2 สัปดาห์เนี่ย จะมีบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบของเราเนี่ยส่งมาให้ทางอีเมลที่เราลงทะเบียนเอาไว้ เราก็ปริ้นเก็บไว้แล้วนำติดตัวไปในวันสอบด้วยนะคะ จะปริ้นสีหรือปริ้นขาวดำก็ได้ค่ะ เพียงเท่านี้การสมัครสอบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ระหว่างนี้ก็เตรียมตัวสอบอย่างเต็มที่ไปเลยนะคะ พี่กระต่ายเป็นกำลังใจให้ทุกคนสอบผ่านอย่างที่หวังไว้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ ก็ฝากรบกวนน้องๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กระต่ายด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ